Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in UK. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้แพรรี่อยู่ที่ Canary Wharf นะคะ ก็คือเป็นที่หนึ่งในลอนดอนเนี่ยแหละที่แบบว่ามีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย แล้วก็แบบว่ามีออฟฟิศด้วย แล้วก็มีบาร์ มีคลับด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แพรรี่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคลับกันนะคะ ก็ไปเที่ยวบาร์นั่นแหละทุกคนไม่ได้แบบ dancing อะไรแบบนั้นนะ ก็คือไป drink อะไรเก๋ๆกันนะคะทุกคน
อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆว่า Canary Wharf เนี่ยก็จะมีร้านอาหารมีบาร์มีออฟฟิศอะไรต่างๆนะ แล้วก็นู่นเพื่อนๆเห็นเป็ดตรงนั้นไหม เป็ดที่ลอยอยู่ในน้ำนะคะ ก็จะเป็นเป็ดของ Fair Game ค่ะ Fair Game เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารมีบาร์มีแอลกอฮอล์ขายด้วย แล้วก็มีเป็ดเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นชัดๆด้วยนะ แล้วก็ข้างในอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆที่เล่นเกมสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นน่ะทุกคนเหมือนแบบเป็นเกมต่างๆ เกม entertainment อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นร้านอาหารค่ะทุกคน แล้วก็มีสวนลอยฟ้าด้วยนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้ขึ้นไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวแพรรี่จะพาไปร้านเป็นบาร์ข้างล่างนี่แหละ
ก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าหลายคนก็ชอบมานะคะ หลังเลิกงานหรือว่ามาอะไรตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่ก็จะแบบว่ามีบาร์มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกัน <laughs> ทำไมหัวแพริสยุ่งเงี้ย คือแบบฝนมันตกอะทุกคนก็เลยแบบสภาพเนี้ยโอเค ไปด้วยกันเลย
เจอแล้วทุกคนร้านที่เราจะมากันในวันนี้จุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือพอเราเดินมาถึงแถวรอยเตอร์พลาซ่าแล้วแถวที่ Canary Wharf เนี่ยแหละนะคะ ถ้าเห็นนาฬิกาหลายๆต้นตรงเนี้ย เราก็หยุดเลย แล้วก็ หันหน้ามาทางด้านซ้ายนะทุกคนมันก็คือร้านที่เราจะมานี่แหละ ก็อยู่ตรงแถวนาฬิกาหลายๆต้นนี่แหละค่ะ ร้านนี้ก็คือร้าน The Alchemist นะคะทุกคน ตั้งอยู่ที่รอยเตอร์พลาซ่า Canary Wharf ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะทุกคนก็คือเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเปิดทุกวันเลยนะคะ แต่เวลาเปิดเวลาปิดเนี่ยจะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับวันค่ะทุกคน วันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิด 9 โมงเช้านะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดช้าหน่อยเปิด 10 โมงค่ะ ส่วนเวลาปิดเนี่ยก็คือว่าวันอาทิตย์จะปิดเร็วหน่อยปิด 5 ทุ่มค่ะ วันจันทร์อังคารพุธจะปิดเที่ยงคืน แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์จะปิดตี 1ค่ะ เครื่องดื่มที่นี่ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ อย่างอันนี้เพื่อนๆก็จะสั่งเป็น Sparkling Rosé Wine นะคะทุกคน แต่เพื่อคอนเทนต์ของเรานะคะ แพริสจะยุให้เพื่อนๆสั่งหลายอย่างแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้แก้วแรกก็จะเป็น Dead Red Zombie ค่ะ มันมีหลอดฉีดยาให้ด้วยนะทุกคน มันน่าจะเป็นแบบส่วนผสมอะไรไม่รู้ข้างในนะ มันต้องเติมลงไปแบบนั้นนะ นี่ฉีดลงไปเลย เก๋มาก เดี๋ยวแพรรี่จะสั่งอันนี้นะคะ เป็นตะเกียงลาวา lava lamp นะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกัน
ที่นี่ cocktail ทุกอย่างราคาค่อนข้างแรงกว่าร้านอื่นนะคะ แต่ว่ามันเก๋กว่าร้านอื่นด้วยค่ะ
แก้วแดงๆนี่ไม่ใช่ของปารีสนะคะ ปารีสไม่รู้ว่ามันคือเมนูอะไรนะ ของปารีสนู่นน่ะ ที่มันเป็นตะเกียงเป็นบ้องๆนั่นแหละ อันนั้นแหละ โอ้ยทุกคนดูดิมันเก๋มากเลยอะทุกคนเข้าใจคิดมากเลยที่ร้านน่ะน่าจะต้องใช้ไดไอเยอะมากเลยนะต่อคืนหนึ่งเพราะว่า cocktail แต่ละแก้วเขาอะสังเกตว่าเขาจะมักจะใส่ไดไอนะทุกคนดูดิเก๋ๆอันนี้ bartender เขาบอกว่าตรงนั้นเหมือนเป็นหลอดนะคะให้เราดูดตรงหลอดนะเวลาดื่ม อ่ะไปกันจ้ะ เนี่ยทุกคนเขาบอกว่านี้ก็จะเป็นเหมือนหลอดให้เราดูดตรงนี้นะ เนี่ยดูดิเก๋ปะ อันนี้บอกความรู้สึกเลยว่าตอนดูดครั้งแรกอะมันเหมือนควันเข้ามาในปากเราอะแล้วเราจะแบบจะไออะทุกคน <laughs> มันกินยากเหมือนกันนะ ทุกคนพอมันจะหมดแล้วมันดูดยากมากเนี่ยดูดิทุกคนเนี่ย เพราะว่าหลอดมันอะหลอดมันไม่ถึงก้นอะทุกคน แต่รสชาติอร่อยนะรสชาติอร่อยจริง นี่ดูดิ มันนอนก้นเสียดาย คิดว่าต้องเอาใบไม้นี้ออกแล้วก็กระดกแบบนี้เลย กระดกทางนี้เอาเสียดายของ ต่อไปเราจะสั่งเป็น Pop Slice แล้วก็ Color Changing One นะคะ ก็คือเป็น cocktail ที่เปลี่ยนสีได้ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Pop Slice นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองดู มาแล้วทุกคนนี่ เขาบอกว่าให้เอา2อันนี้นะคะ เทผสมลงไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีนะ แพริสไม่แน่ใจเดี๋ยวให้เขาเทให้ดูแล้วกัน แพริสกลัวทำผิด <laughs> ส่วนอันนี้เป็น Pop Slice นะ แต่โชว์มันจบแล้วทุกคนมันต้องไปถ่ายที่บาร์ มันจะมีแบบไดไอขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือก็เหมือนเป็น cocktail ที่อยู่ในแก้วเหมือนแก้วโคนไอติมแค่นั้นนะทุกคนแล้วก็มีไดไอขึ้นมานะ เสียดายไม่ได้ไปถ่าย เดี๋ยวมาดูว่าสีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะทุกคน นี่มันค่อยๆเป็นออกม่วงไหมออกม่วงออกชมพูออกสีม่วงทุกคนทำไมนึกถึงน้ำอัญชันโซดา <laughs> ต่อไปอันนี้แพริสไม่รู้แล้วสั่งอะไรบ้าง <laughs> ของใครอะไรบ้างนะ แต่ว่าบอกเขาว่าเอาแบบไม่ซ้ำกับที่เคยสั่งไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรแบบไหนนะทุกคน อันนี้เขาก็บอกว่าเวลารินให้ปิดข้างหนึ่งนะ แล้วน้ำจะไหลออกมาแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปลองดูทุกคน จริงๆ ถ้าดึงไอ้นี่เปิดก็เทง่ายแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่ามันต้องมีกิมมิกไงทุกคน <laughs> ต้องเอาให้ยากไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
ตอนนี้นะคะปารีสก็ไป party เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะฝนตกด้วย อังกฤษอ่ะฝนมันก็จะตกแบบนี้แหละทุกคน โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย good night บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ